กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม โอมผีกุ๊กกูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้พูดคุยกันแบบนี้ <laughs> คือปกติผมแม่งเป็นคนที่ไม่ทักทายอะไรแบบนี้หน้าคลิปตัวเองเลย สวัสดีครับอยู่กับรายการช่วงใหม่ของผมนะครับ คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมกาชาเยอะมากนะ โดยเฉพาะไอ้เกมค่ายนี้กูเล่นไปแล้ว3เกมนะฮะ แล้วก็เกมมือถืออีกนะฮะ เกมประเภทแนวนี้นี่กูเล่นเยอะมาก เพราะฉะนั้น นี่คือรายการใหม่ของผม ถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายให้ ถ้ากูมีงบให้พวกมึงดูนะ นี่คือรายการ ชีวิต ติดกาชาครับ เฮ้ น่าดีใจใช่ไหม <laughs> ก็กาชาในวันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact หรือเปล่าวะ <laughs> เกมเกลือจริง Impact ป่ะนะครับ เกม Genshin Impact วันนี้มีตู้ใหม่มานะครับ เป็นตู้ของ patch โอเคหยุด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 ทุกคนครับ คือในคลิปเนี่ยผมอธิบายเรื่องตู้ได้มั่วซั่วตัวเหลงมาก โอเค ผมจะมาอัดอธิบายให้ทุกคนฟังนะ ตรงนี้เลยก็แล้วกัน ตู้ใหม่ที่พวกเรากำลังจะเปิดนั้นเป็นตู้ของประจำ patch 5.0 นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตใหม่ชื่อ patch ว่าดอกไม้ที่ผลิบานบนเส้นทางที่แผดเผานั่นเอง โดยที่ patch นี้นั้นมีการอัปเดตใหญ่นะครับ อัปเดตใหญ่เลยก็คือการขึ้นเมืองใหม่อย่างนัดลาน นัดแล่น นัด แล้วแต่พวกมึงจะเรียกอะซึ่งกาชาที่เราจะมาเปิดในวันนี้เนี่ยเป็นกาชาประจำ patch นี้เลย ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ตัวละครของนัดลั่นเลยนะครับ โดยที่ตัวละครของนัดลั่นเนี่ยเมื่ออยู่ในพื้นที่ของนัดลั่นเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือพรวิญญาณราตรีนั่นเอง ซึ่งไอพรวิญญาณราตรีนี่แหละครับจะช่วยในการสำรวจในพื้นที่ของนัดลั่นได้ดียิ่งขึ้น ในตัวละครของนัดลั่นในแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวฟรีอย่างคาชิน่าที่แจกให้ หรือว่าเป็นตัวตู้กาชาในเฟสแรกอย่างตัวของมูรานิที่ทุกคนนั้นน่าจะได้เปิดได้เล่นไปแล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวละครเหล่านี้นั้นมีความสามารถในการสำรวจที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในนัดลั่นเอง หรือว่าเป็นพื้นที่นอกนัดลั่นเองก็ตาม แน่นอนตัวละครใหม่อย่าง Kinich เองเขาก็มีจุดเด่นจุดขายเรื่องการสำรวจด้วยเช่นกัน แต่ว่าคุณสมบัติตัวละครเนี่ยเราค่อยไปว่ากันที่หลังครับ ในวันนี้เราจะมาเปิดตู้ตัวละครใหม่ นั่นก็คือ Kinich ที่เป็นตู้ในเฟส 2 rerun พร้อมกับไรเดนโชกุนแถมมีข้างตู้เป็นเชบลุสซาระแล้วก็โทมัสนั่นเอง ซึ่งเป้าหมายในวันนี้ของเรานั่นคือเราต้องเปิดให้ได้ Kinich โดยที่ไม่หลุด rate เพราะว่าผมเปิดค้างติ่งไว้ที่ 30 roll แถม โอกาส 50-50 ที่จะออกด้วย นอกจากเป้าหมายของเราจะคือ Kinich แล้วยังมีเป้าหมายก็คือข้างตู้ก็คือซาร่า1ตัว เพราะว่าซาร่าผมค้างอยู่ที่ C5 นานมาก พวกมึงอาจจะไม่เชื่อ แต่เชื่อกูเหอะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือเชฟบรูซคือผมไม่มีเชฟบรูซเลยสักตัว ก็ต้องเปิดให้ได้เชฟบรูซด้วยเช่นกัน ส่วนโทมะช่างหัวแม่งเฮียกู C6 ไปนานแล้ว โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาชมความเกลือของผมไปพร้อมกัน มาดูกันว่าผมจะได้ Kinich หรือว่าจะได้ตัวละครที่ผมต้องการ ครบเป้าหมายในวันนี้หรือเปล่า โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมกันครับ <laughs> โอเคมา เริ่มกันนะครับ10 roll แรก40ครับ ม่วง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 ข้าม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 ได้สติงเลดไอ้เหี้ยอ๋อแล้วก็ระบบใหม่ของเกมเวอร์ชัน 1.5 นี้ ระบบกาชานะครับ เวลามันออกทองเนี่ย มันจะมีอีเวนท์ที่เรียกว่าคว้าแสงดาว ซึ่งไออีเวนต์น่ะมันมีโอกาสทำให้เราเนี่ย ได้ตัวหน้าตู้เพิ่มขึ้นเว้ย เออ มันดีตรงนี้ไอ้เหี้ย แต่กูรู้สึกว่าแม่งถ้ามีโอกาสถ้ามันจะเกลือก็เกลือไอ้เหี้ย โอเค เมื่อกี้40 50น่ะ What the fuck คือ กูเข้าใจว่ากูอยากได้สาระแต่ได้แค่ตัวเดียวก็ได้ แต่ไอ้ที่เหลือนี่มันอะไรวะ เหี้ย เชฟบลูสกู เชฟกูอยู่ไหน เชฟ โอเค50 60ครับ ไอ้เหี้ยสี่ดาว สี่ดาวสี่ตัวพระเจ้า ไอ้เหี้ยเชฟกูอยู่ไหนวะ โอเค70ครับ มันเข้าเนื้อกูแล้วนะ โอ้โห เชฟไม่มา80 80นี่เข้าซอพิตี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าซอพิตี้ตั้งแต่76เพราะฉะนั้นเนี่ย80เนี่ยแม่งเข้าซอพิตี้แล้ว มีโอกาสได้ทองแล้ว80 no คว้าแสงดาว ไม่มีคว้าแสงดาว อ่ะ71 72 73 74 75ซอพิตี้76ไม่มา77ไม่มา78เฮ้ยที่มันลึกจัง79โอ้ยมึงเอ้ยเอาสุดด้ามเลยเฮ้ย80 80คือ ทุกคนอาจจะไม่รู้เพราะผมไม่เคยถ่าย Genshin ให้ทุกคนดูนะฮะคือ ตัวละครทูตถาวรอย่างไทนารีเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะฮะซึ่ง เมื่อเข้า patch นี้มามีการแจกตัวละคร5ดาวกูก็เพิ่งกดแรกมันไป ไอ้ ชิบหายมันคือกูไม่เคยมีมึงไม่เคยรุนแรงให้กูแต่รอบนี้ไม่ต้องได้ปะ ไม่ กู โอ้โห ชีวิตกูมันเศร้า ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง มาอย่างลึกอูซี่หนึ่งพ่อมึง เชฟก็ไม่ได้มาก็ลึกไอ้ชิบหอย ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย มาลึกไม่พอมาหลุดด้วยควยเอ้ย อ่ะ กูไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ ไปต่อครับ <laughs> ไปต่อ โอ้ยชีวิตมันเศร้า10 คือรอบเนี้ยถ้ามันหลุดอะถ้ามันออกทองคือมาเลย20เฮ้ยทีเผลอ what the fuck <laughs> มาไงวะเฮีย เฮ้ยทีเผลอ ไปว้าว ขออภัยกับเสียงดังเมื่อกี้แต่แบบ ไอ้เหี้ย ใครมันจะไปคิดไว้สัตว์ ไอ้คนหมดหวังอะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วมาผมเชฟด้วย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า เหี้ย ขนลุกเลยผมพูดอะไรไม่ถูกเลย เฮีย โอ้ ไหน เดี๋ยวจะใส่ใจทีมอันนี้เป็นทีมอันนี้มันนี่ดิ ตรงนะ มากูปลดให้ ไอ้เหี้ยไอ้ crit rate charge เพิ่มขึ้นอีก 15% ขอบคุณมาก ยังปั้นไม่เสร็จนะยังปั้นไม่เสร็จเพิ่งได้มาแผ่นนี้ยังปั้นไม่เสร็จ เก็บของมาปั้น Kinich แทน อยู่ไหนไอ้เหี้ยมึงทำกูช็อกแดกมาก
俺に任せてくれ。
เหี้ยเด้ซาสึเกะคุง ไอ้เหี้ย กูช็อกแดกมาก โอ้ยได้ป่ะ เสียงอิดอัดอิดอัดที่ทุกคนได้ยินไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะมันเป็นเสียงเก้าอี้ผมเองฮะเสียงเก้าอี้กูนี่คือเก้าอี้กูมันคือ มันยิ่งกว่า gaming gear ตอนนี้ artifact ยังฟาร์มไม่เสร็จ artifact ยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับ ดาบก็คงคือผมไม่มีดาบอื่นใช้ <laughs> น่าจะไปใช้ดาบ craft แทน หรืออาจจะใช้ดาบนี้ไปก่อน อ๋อ Kinich เจ๋งจริงๆสมุดอัพเวลแม่งไม่พอด้วยเหี้ย เฮ้ยขาดแคลน ดูทรงแล้วมันน่าจะไม่พอนะไม่พอไอ้ยี่กูลืมเก็บโอ้ shit โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิป ชีวิตติดกาชาในวันนี้นะก็โดยรวมแล้วก็เกลือก็ถามว่าเกลือไหมก็ เกลือกึ่งดีเพราะมันหลุด rate ไปแล้วแต่มันก็ออกเร็วไงมัน30มันออกเลยซึ่ง โอเค มันคงจบแค่นี้แหละคลิปนี้มองกล้องสิลูกไม่ต้องมามอง EPC แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับมาคลิปสั้นๆนะฮะมาตะโคกโวกไหว <laughs> ตะโคกกรีดการ์ดให้ได้ฟังกันโอเค ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ ส่วนคลิปรีวิว Kinich จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะแบบ gameplay Kinich โอ้ย ยังไม่คล่องเดี๋ยวต้องไปฝึกก่อนโอเคไปแล้วครับ bye